คุณผู้ชมคะมีความเคลื่อนไหวบนโลกโซเชียลนะคะที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับแรงงานที่อยู่ที่อิสราเอลณขณะนี้
ครับ
ทั้งที่ยังคงมีชีวิตอยู่รอความช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐรวมไปถึงมีแรงงานที่เขาโพสต์ไว้อาลัยเพื่อนแรงงานด้วยกันค่ะที่ถูกยิงเสียชีวิตนะคะหกคนบอกว่าถูกกลุ่มฮามาสบุกเข้ามายิงอีกด้านหนึ่งก็จะมีแรงงานไทยโพสต์ขอความช่วยเหลือกลุ่มนี้เห็นบอกว่าติดอยู่ฝั่งฉนวนกาซาแล้วพยายามติดต่อเจ้าหน้าที่ไทยในอิสราเอลแต่ยังไม่สามารถที่จะติดต่อได้เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันค่ะ
ครับ อืม อืม ครับ
ว่าติดต่อไผบ่ได้เลยครับ บ่ว่าสิเป็นสถานทูต กงสุลของไทยบ่สามารถติดต่อได้จักทางเลยครับผม แล้วก็บ่รู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้หมู่ผมปลอดภัยบ่ปลอดภัยยังบ่รู้เลยครับ ยังบ่มีผู้ใดให้คำตอบพวกผมได้เลยเดี๋ยวนี้ ว่าสิเป็นนายจ้างนี่ก็ไปหดหัวอยู่ไสบ่รู้ครับผม ปล่อยหมู่ผมตายตามยถากรรม ตอนนี้หมู่ผมมันเก็บข้าวเก็บของใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้ว อยากสิอพยพออกจากนอกพื้นที่ตรงนี้ที่เขาสู้รบกันครับผม รอตั้งแต่เช้าครับจนฮอดป่านนี้ยังติดต่อไผบ่ได้อยู่ คือจั่งหมู่ผมถูกปล่อยถิ้มนี่ล่ะ ทั้งที่หมู่ผมมาแบบถูกต้องตามกฎหมาย ส่งเงินเข้าประเทศตั้งหลายบาท
นี่ค่ะ
โอ้
คือหนุ่มอุดรธานีคนนี้โพสต์ผ่าน Facebook ทิวนครเพ็ญนะคะขอความช่วยเหลือในการอพยพออกจากพื้นที่เขาบอกว่าตอนนี้เขาอยู่ห่างจากฉนวนกาซา
ล่าสุดครับผมระเบิดลงข้าง
สองกิโลเมตรเท่านั้น
อื้อฮือ
แคมป์ครับ
คืออยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยสุดๆนะคะแ
นี่ครับแคมป์ของผม
ครับ
ต่ไม่สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ไทยในอิสราเอลได้ติดต่อในจ้างก็ไม่ได้ด้วย
แล่นมาพี่ครับ
อา
ที่สำคัญคือเขาเข้ามาทำงานถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
ความปลอดภัยบ่มีเลย
ครับ
ตายอย่างเดียว
ขึ้นทะเบียนถูกต้องล่าสุดผู้ชายคนนี้อัดคลิปอัปเดตสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งพบว่ามีการนำอาหารแล้วก็น้ำดื่มเข้ามาแจกจ่ายอยู่ในจุดที่พวกเขาอยู่แล้วซึ่ง
เช้าพู้นฝั่งพู้นก็ได้
อืม
ในคลิปเนี่ยก็จะได้ยินเสียงระเบิดดังเป็นระยะระยะ
ครับ
คือสะท้อนให้เห็นสถานการณ์ยังรุนแรงจริงๆนะคะ
ก็เลยต้องออด ออกมาอัดคลิปเพื่อระบายความในใจว่าอ่า
ใช่
นายจ้างก็หายไป ต
เออิแล้วติดต่อ
ดต่อหน่วยงานของคนไทยก็ไม่ได้อีกอืม
ไม่ได้ อะ คือถ้าดูแบบนี้เท่ากับว่าอันเนี้ยยังอยู่ในฝั่งอิสราเอลนะแต่ว่าอยู่ใกล้ชายแดนกาซามากๆเลย
อืม ครับ
อีกรายหนึ่งค่ะเป็นผู้ใช้ Twitter นะคะโพสต์เหตุการณ์ที่อ้างว่าสถานการณ์ยังไม่สงบแต่นายจ้างบังคับให้แรงงานไทยออกไปทำงานจนมีระเบิดลงทำให้เสียชีวิตสองคนและต่อมาผู้ใช้
อืม
Twitter รายนี้ก็ได้โพสต์คลิปที่แรงงานไทยถูกบังคับให้ทำงานในพื้นที่สีแดงนะคะพร้อมกับถามว่ามีหน่วยงานไหนที่ให้การช่วยเหลือได้บ้างไปดูคลิปนี้ค่ะ
ครับ
เบิ่งเลยครับ เบิ่งความใจดำของนายจ้างเลย อยู่ในเขตพื้นที่เสี่ยงครับอยู่ ครับนี่ เหตุการณ์บ่ปกติมันสั่งลูกน้อง เฮ็ดงานปกติครับ ผู้ใดบ่ลงเฮ็ดงานมันสิบอกไล่หนีอย่างเดียวครับ สถานการณ์แบบนี้สิหนีไปไสครับ พูดเบิ่งครับ ของนายจ้างอื่นเขาสั่งลูกน้องนอนเบิดครับ
โอ้นี่อันนี้เทียบกับ
อื
เทียบกับพื้นที่อื่นๆ
ม ครับ
คือแรงงานยังต้องออกไป แล้วตรงนี้คือพื้นที่โล่งก็
เออ ครับ
เสี่ยงภัยอะค่ะ ไม่รู้ว่ากลุ่มฮามาสจะโจมตีเมื่อไหร่
โอ้โฮ อืม แล้วถามคำถามสำคัญก็คือ จะมีใคร
อืม
ช่วยเหลือพวกเขาได้บ้าง
ค่ะ
โอ้โฮ ตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากจริงๆอะนะครับ ส่วนที่บ้านของคุณพงษ์พัฒน์สุชาติอายุ ยี่สิบเก้า ปี อยู่ในตำบลกระแชง อำเภอกันทรรักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทางครอบครัวก็มารวมตัวพูดคุยกันในเหตุการณ์ที่ทางคุณพงษ์พัฒน์เนี่ยโดนระเบิดเสียชีวิต ขณะที่นายจ้างให้แรงงานประมาณ หกสิบ คนออกไปเก็บผลผลิตอยู่ในไร่ ผู้เป็นพ่อคือคุณสวัย เล่าให้ฟังแบบนี้ครับว่ารู้ข่าวว่าลูกชายคนเล็กเสียชีวิตตอนหนึ่งทุ่มของเมื่อคืนนี้ โดยลูกชายคนโตที่ทำงานอยู่ด้วยกันโทรมาบอก แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยสัญญาณขาดหายไป ได้ยินเพียงคำสุดท้ายนะครับว่าก๋อมตายแล้ว ทำเอาผู้เป็นพ่อบอกได้ยินแบบนี้พูดอะไรไม่ออกเลย เข่าทรุดลงกับพื้น เดินกลับบ้านแทบจะไม่ได้นะครับ ยังดีที่มีเพื่อนบ้านมาช่วยพยุงคุณพ่อนะครับ กลับมาที่บ้าน โดยตอนนั้นนะฮะคุณพ่อบอกว่า ลูกเนี่ย มีลูกเพียงสองคน โดยโดยที่คุณพ่อเนี่ยบอกว่ามีลูกเพียงสองคน ซึ่งคุณพ่อบอกว่าก็บอกลูกเสมอนะครับว่าถ้าเขายิงกันหนักอยู่ไม่ไหวก็กลับมาบ้านเรา ซึ่งลูกทั้งสองคนเพิ่งเคยไปทำงานที่นู่นเป็นครั้งแรก
อืม
ได้ประมาณสักสามปีเศษนะครับ ก่อนหน้านี้ก็กลับมาบ้านบ้างนะในช่วงสงกรานต์อะไรแบบนี้ แล้วก็เพิ่งจะกลับไปทำงานอีกรอบหนึ่ง โดยตอนนี้คุณพ่อบอกว่าสิ่งที่ขออย่างเดียวนะตอนนี้คืออยากได้ศพลูกกลับมาที่บ้าน เพราะอยากเห็นหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้าย ลองฟังดูหน่อยนะครับ
เพราะว่าตอนนั้นสอบถามไม่ได้ครับเพราะว่าสัญญาณมันก็ไม่ค่อยติด รู้แต่ได้ยินคำสุดท้ายกับว่าไอ้ก่อมตายแล้ว พ่อก็บอกเขาว่าถ้ามันอยู่ไม่ได้ก็กลับนะลูก เขาก็ อยู่ได้อยู่ได้ไม่เป็นไร ไม่ต้องเป็นห่วง บอกพ่อบอกแม่ว่าไม่ต้องเป็นห่วง บอกว่าอยู่ไม่ไหวก็กลับเถอะลูก
สวนนี่ปลูกอะไรครับ
ขณะที่คุณ วารุณีดาวใสภรรยาของ
ก็คุยกับแฟนประมาณครึ่งชั่วโมง
คุณพงษ์พัฒน์นะคะเล่าบอกว่าครั้งสุดท้ายที่
คุยทีนี้แฟนบอกว่าระเบิดลงหมอบลง
ได้คุยกับสามีคือช่วงเช้า
แต่แฟนอะน่าจะหมอบแต่หมอบทัน
สามีร้องบอกว่าแค่นี้แหละเขายิงกันอีกแล้ว
แต่ ชาย
แล้วก็วางสายไป
อืม
สุดท้ายทราบข่าวร้ายว่าสามีถูกระเบิดเสียชีวิตนะคะ
ก็ได้ยินเสียงระเบิดด้วยที่คุยกัน
คือตอนนี้เสียใจมากนอนไม่หลับค่ะอยากจะได้ศพสามีกลับมาประกอบพิธีตามประเพณีโดยเร็ว
ก็คุยกับแฟนประมาณครึ่งชั่วโมง คุยทีนี้แฟนบอกว่าระเบิดลงหมอบลง
แสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ครับ
แต่แฟนอะน่าจะหมอบแต่หมอบทันแต่ผู้ชาย
อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สลดจริงๆ ก็คือผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะ มีการโพสต์ไว้อาลัยเพื่อนแรงงานไทยที่ถูกกลุ่มฮามาสบุกเข้ามายิงเสียชีวิตถึง หก คน ข้อความเนี่ยบอกว่าในที่สุดก็ไม่ได้มากินข้าวด้วยกัน หลับให้สบายนะ หลอย แจ็ค หม่อน พ่อใหญ่ดอน พ่อใหญ่ปู่โจ้ เห็นบ่นว่าเหนื่อย
อืม
ไม่เหนื่อยแล้วนะ มีข้อมูลนะคะ คุณผู้ชมบอกว่ากลุ่มฮามาส ได้บันทึกเหตุการณ์ขณะที่บุกเข้าไปยิงแรงงานไทยกลุ่มนี้ด้วย โดยแรงงานไทยกลุ่มนี้พบว่าทำงานเลี้ยงสัตว์ แล้วก็พักอยู่คนละอาคารกับผู้โพสต์นะคะ
อืม
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย